ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่คลิปวิดีโอของ FIN FROG Thailand วันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดขอนแก่นบ่อตกปลาศรีชาพันธุ์
I got you on my radar, it's a beauty.
รายการนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพเสียงพฤติกรรมไม่เหมาะสม ความรุนแรง เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรชวนผู้ปกครองมารับชมด้วยกันนะจ๊ะ FIN FROG Thailand เสนอ
ต้องบอกว่าบ่อตกปลาศรีชาพันธุ์นะครับเป็นอาณาจักรของพี่บอลหรือซุปเปอร์บอลเลยก็ได้นะครับพี่บอลภราดรศรีชาพันธุ์นั่นเองนะครับอดีตนักเทนนิสมือ9ของโลกสำหรับบ่อตกปลาศรีชาพันธุ์นะครับของพี่ภราดรนั้นนะครับเจ้าของดูแลด้วยตัวเองเลยซึ่งนอกจากจะมีบ่อตกปลาแล้วนะครับยังมีร้านอาหารคาเฟ่บนพื้นที่รวม80ไร่นะครับแบ่งเป็นที่พักเป็นรีสอร์ทรวมถึงห้องประชุมสัมมนาอีกทั้งยังมีพื้นที่โซนสำหรับเด็กแล้วก็มาเล่นรอผู้ปกครองระหว่างตกปลาอีกด้วยและสำหรับการแข่งขันวันนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นแมตช์ค่อนข้างที่ถือว่าใหญ่พอสมควรนะเป็นแมตช์สวาย 500,000 บาทนะครับรวมถึงรางวัลปลาไซส์เอก 2.8 หรือ 2.9 นะครับเดี๋ยวจะมีการจับฉลากกันว่าจะเป็นปลาไซส์ไหนกันแน่นะครับรางวัลที่1เนี่ย 500,000 บาทรางวัลที่2 100,000 บาทเลยต้องบอกว่าวันนี้น่าติดตามมากนะครับเรา FIN FROG Thailand นะครับมาในส่วนของ หลงคอหมูย่างแต่เราจะเก็บภาพบรรยากาศรอบๆบ่อการแข่งขันสุดเดือดสุดมันนะครับในการไล่ล่ารางวัล 500,000 บาทรวมถึง นะครับทีเด็ดของงานนี้เลยการวิ่งปลารวมไปดูความเหน็ดเหนื่อยของทีมหลงคอหมูย่างกันนะครับแล้วก็ยังไงฝากติดตามคลิปนี้ไว้ด้วยเราจะดูกันยาวๆจนจบทริปเลย1วันครับไปตัดภาพเข้าไปที่การแข่งขันในวันนี้กันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อยู่กับน้าบอยหลงคอหมูย่างอีกแล้วนะครับหลังจากทริปที่แล้วนะฮะไปแห้วมา
โดนแดกมาจอมเทียน
คนแดกมาเดี๋ยวถามความรู้สึกน้าบอยก่อนเลย ตอนนี้หายเมายัง
ตี 3
ยังตื่นมาตีหนึ่งเสียงยังเจ้าอยู่เลยอ่ะ วันนี้เรามาตกที่บ่อศรีพันธ์นะครับอย่างที่บอกนะครับที่เกิดไปเบื้องต้นนะครับ
ครับ
ไซส์เอก 500,000
วันนี้ไซส์อีก500,000
ไซส์รอง 100,000
ใช่
ต้องบอกว่าเป็นปลาไซส์เอก 2.9
เล่นปลาเท่าไหร่29ป่ะ
2.9 เมื่อกี้เห็นประกาศ 2.9 วันนี้
29 29ครับผม
มีความมั่นใจแค่ไหนสำหรับหลงคอหมูย่าง
ขอแค่รอดพอ
รอด
ครั้งที่แล้วเป็นแชมป์แต่ถ้าการรักษาแชมป์ผมว่ามันยากผมแค่ขอแค่รอดพอขอช่องกลับบ้านแล้วพอนะ
รอบที่แล้วคือแชมป์1
เราจะได้
ล้านใช่ไหม
1,160,000 บาทรอบที่แล้ว
1,160,000 บาท วันนี้มีส่วนปลารวมด้วย
วันนี้มีปลาหลวงไม่รู้จะไหวหรือว่าดูนักกีฬาแต่ละคน
ตาแดงหมดเลยไม่รู้เป็นโควิดหรือเป็นโควิดหรือ
ตาแดงเลยไอ้เหี้ย
แฮงก็ไม่รู้
ไอ้เหี้ยมึงวิ่งกูวิ่งไงสัตว์มาดิ
วิ่งเดี๋ยววิ่งตามไปถ่าย
เดี๋ยววิ่งตามไปถ่าย
อ่ะในส่วนของบ่อนี้ลักษณะยังไงนะบอยอธิบายหน่อย
บ่อเนี้ยน้ำมันจะลึกตีไปสองฝั่งนะน้ำจะลึกแล้วก็เราจะไล่อุปกรณ์ตั้งแต่ ทุ่นจานบิน
ทุนจะเป็นทุนแบบนี้นะ
ทุ่นครับผมทุ่นหลีดยาว ผมไล่หลีดยาวนะลายก็ แล้วแต่เอาแล้วแต่ดูเอา ไล่ตั้งแต่1.50 เมตรถึงเกือบ2 เมตรนะครับ1.50 เมตรเกือบ2 เมตรนะไล่ลายน้ำมันลึกนะครับที่นี่น้ำลึกแล้วก็ส่วนผมจะตกตะกร้อหน้าดินนะตีเหยื่อลงไปกองกับพื้นนะอุปกรณ์ก็มีตะกร้อเนี่ยตะกร้อทั่วไปเนี่ยแล้วก็วางเหยื่อให้นิ่งๆปลาไซส์ก่อนปลาไซส์
อ๋อก็ อันนี้เล่นปลาไซส์ก่อนนะ และในส่วนของเดี๋ยวปลารวมเนี่ยเราไปไล่หาอุปกรณ์ในช่วงบ่ายๆที
ปลารวม ปลารวมเดี๋ยว ปลาอย่างเงี้ยสองฝั่งอ่ะตายทุ่นแน่นอน
สายทุ่น
ครับผมตายทุ่นแน่นอน
ก็คือยังไงยังยืนยันว่าวันนี้ทุ่นทั้งที
เป็นทุ่นแล้วเราเดี๋ยวจะไล่เองว่าเราตกหลีดสั้นหลีดยาวทุ่นอ่ะหลีดสั้นหลีดยาวเราไล่อีกทีนึงว่าอันไหนเราต้องลอง test ก่อนว่าอันไหนมันกินเล็บไวก่อนเหยื่อตัวไหนมันกินไวอ่ะแล้วไม่ใช่ว่าอยู่ดีปลารวมปุ๊บเราจะมาประกอบคันตีนไม่ได้มันต้องมีการทดลองก่อน
อ๋อต้องก็คือลองไปเรื่อยๆ
ครับผม ใช่ทุกอย่างทดลองตัวเกี่ยวเหยื่อผสมอันไหนกินอันไหนอันไหนไวอันไหนหลีดสั้นหลีดยาวอันไหนไวกันนะแต่อย่างเงี้ยมันจะเสียเปรียบตรงว่าเนี่ยจันบีหลีดยาวเนี่ย จังหวะปลาบี้บี้อย่างเงี้ยมันจะเสียเปรียบตรงว่ามันชอบเกี่ยว
เกี่ยวยังไงหมายความว่า
ข้างเกี่ยวตัวเนี่ยมันชอบเกี่ยวนะแต่ถ้าน้ำลึกอ่ะบางทีมันปลามันมีหลายชั้นปลามันเยอะปลามีหลายชั้นมันวางเหยื่อวางทุ่นเนี่ยทุ่นลายไปทุ่นมันลงลายปุ๊บนะรอปลากิน
อ๋อ
ปลาไม่กินเตี๋ยวไม่อยู่แล้วอ่ะเกี่ยวปุ๊บพลาดเลย
อ๋อก็คือที่นี่ปลาเข้าปากเดียวนะเกี่ยวอย่างอื่นไม่ได้นะ
แล้วก็ ใช่ ปลาเข้าปากเดียวแต่ว่าถ้าลีดสั้นก็ ตีลงไป มันต้องกินไวเลยอ่ะ ถ้าโดดน้ำตุ้มปุ๊บ โดดน้ำตุ้มปุ๊บไม่อยู่ปุ๊บลงเก็บเลยแช่ไม่ได้เกี่ยวเหมือนกัน นะมันมีเทคนิคหลายๆอย่าง
ก็ อะไรวะ
ซียู
ซียู
ไอ้กาแค่ 500
อ่ะเดี๋ยวครับเดี๋ยวไปติดตามนะครับว่าซีอยู่ข่าวโหเสียเข้ากล้องวะ
เดี๋ยวไปดูทีนะวันนี้ก็
เดี๋ยวไปดูอีกทีวันนี้จะไล่หาอุปกรณ์ไปคือ
เราใช้เอาเอ็นมา12 ปอนด์หยิบมา12 ปอนด์ในนั้นโมนึงนะ
เพลงของงานก็ยังไว้ใจอยู่ในส่วนของ
สายเอ็นไทฟิน
สายไทฟินวันนี้ใช้กี่ปอนด์
วันนี้ผมสตาร์ทที่12 ปอนด์พอครับผมปลาไม่ใหญ่ฮะวันนี้12
12 ปอนด์ก่อน
ปอนด์นะเพราะว่าจะขาย12 ปอนด์15หมดแล้ว
ก็คือ
เนี่ย
ก็เดี๋ยวมาก็บอกใครบอกเดี๋ยวถ้าใครมาถามบอกโอ้ยพี่
นะ เขาบอกว่า12 ปอนด์เหนียวกว่า15แน่นอน
12เนี่ยมันโอเวอร์อยู่แล้ว
โอ้มันไอ้นี้
นะ
เนี่ย12 ปอนด์วันนี้เราใช้แค่12 ปอนด์เพราะว่า15เราหมดแล้ววันนี้เราจะขายเอ็น12 ปอนด์
พอ 12หมดเราก็อัดไปขาย 20 นะครับ 20นะครับไม่มีสิ่งไหนดีเท่าการขายของแล้วนะฮะไปเดี๋ยวไปติดตามกันวันนี้ภาพบรรยากาศที่บ่อศรียพันธ์ไปครับ
ขาย 20 อันไหนหมดเราจะขายเป็นล็อตๆไปครับผม โอเค ครับผม
เหลืออีก1 นาทีนะครับ เราจะมาเริ่มแข่งกันแล้ว เดี๋ยวไปติดตามชมกัน ขอให้วันนี้เป็นวันดีๆของพวกเรานะ ไม่ขาดทุนก็โอเคแล้วลงทุนกันไปนี่ 5-6 หมื่นเลยนะครับสำหรับวันนี้ ไปเดี๋ยวติดตามชมนะครับพวกเราหลงคอหมูย่างจะเป็นยังไง
เริ่มการแข่งขันได้ครับขอให้ทุกท่านโชคดีในแมตช์500,000นี้นะฮะ
โอ้ยเฮีย ตีนะตีนะ โอ้เฮียทุนเยอะยังวะ
500,000 บาทไปครองนะครับผม
ทุนไข่บ้างวะเนี่ย
แชมป์แมตช์ล้านครั้งที่แล้วก็มานะ ทีมงานหลงคอหมูย่างนะฮะ นี่ก็ถือว่า มาต้อง
เฮ้ยไอ้แบงค์ไหนวะ แบงค์วัดทีเว้ย แบงค์วัดที
2 7 4 2 7
ไปทศ
ก็ปลากูไอ้ที่
สวยเลย
มาเป็นที่สองค่ะ
เดี๋ยวเราไปกดฝ่ายไหนเอกตอนนี้นะฮะทีมงานตั้มลงกลึ้ง ต่อไปหลงคอหมูย่างนะฮะหลงคอหมูย่าง
วิ่
ทะลุ
เบา
28นะ
100 ถึง 500นะปลาน็อกล้อมหนัก
ผมว่าสวยนะ
เดิมไม่ต้องไปทำไม่ต้องไปเช็ดมันขึ้น
ไปเดี๋ยวไปดูครับตัวนี้ลุ้นปลา500,000
หมายเลขขั้นเบ็ดครับพี่
43ครับ
43ทีมงาน
หลงคอหมูย่างครับ
หลงคอหมูย่าง
43หลงคอหมูย่าง
เฮ้ย ได้ขนาดนั้นเลยไว้ดำ ใช่เหรอวะ ไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ยตั้งกระซ่างโป่งเลยสัส
สวยเลยเดี๋ยวช่างนะครับทุกคน
เต็มทรง
ลุ้น500,000เต็มทรง เกินเต็มทรง
เฮ้ยไอสัตว์ไม่เกิน คืนด้วยขโมยเข้ามา เฮ้ย ของไม่ใหญ่
500 และปลา
ไม่ปลาไซส์ก็เป็นปลาลงขันเลยอ่ะ ถ้าปลาลงขันก็
หมายเลข 16นะฮะ
200,000รอบเช้านะ
เม็ดติ้วล้อมหลัก
ถ้าปลาลงขันรอบเช้า
286ขอบัตรด้วย
นิดเดียว
ถูกต้องบัตรถูกต้อง ทีมงานหลงคอหมูย่างนะฮะถึงสาย500และปลาน็อกล้อมหลัก23 266นะ 3.76 3.76ขอบัตรด้วย 3.76 ขอบัตรด้วย
ทีมงาน
ถูกต้องครับบัตรถูกต้อง หมายเลข
42ครับลง
หมายเลข60การถูกต้องบัตรถูกต้อง 3.76จดใช้ลองไว้ก่อนนะ
ทีมงานหลงคอหมูย่างครับ
หลงคอหมูย่างรอน้ำหนัก
โอ้
นะฮะตอนนี้หลงคอหมูย่างแชมป์เข่า291
เรียบร้อย
291
จุ่มเข้าไปเรียบร้อยไม่เกินหรอก เรียบร้อยเลยน้ำคาเปอยู่เลยนี่
เมื่อกี้ถ้าไม่จุ่ม
ก็ประมาณได้ลุ้นเลย288 289มีแน่นอน
นี่จุ่มไป 291
จุ่มไปเรียบร้อยเลย291โอ้โห
เงินหายเหี้ย
500,000โอ้โหถ้าเต็มเข็มนี่มีโอกาสกินเลยวันนี้ปลากินยากมาก โอ้เสียดายเลย แวะจุ่มซะเรียบร้อยเลย
เอาอ่านเล็กอะปลาเอาอ่านเล็กเลยอะจุ่มแต่ว่าจุ่มน่ะดีแล้วมันขึ้นไป มันจุ่มไม่เป๊ะเองอะ
ถ้าไม่จุ่มก็อาจจะอยู่288
ใช่288
289
ใช่ ขวายาวตัวนะขวายาวจุ่มตรงไหน จุ่มตรงนี้ไม่ค่อยมีผลหรอกเฮีย
แต่มัน288 289แน่นอน แต่น้ำมันคาอยู่ในเป๊
แล้วไม่ออกไหลตัด
เดี๋ยวไม่ได้เตรียมตัวประรวม
เตรียมตัวประรวมนะครับนะอุปกรณ์ก็ทุนปล่อยติ่งนะกินง่ายๆปลาไม่ต้องซีเรียสมัน ถุงขนาดนี้กินอยู่แล้วนะฮะเดี๋ยวมาดูจังหวะกัน ต้อง13ตัวชนะแน่13
เออ
เกี่ยวไปด้วย
รวมไปดิ
500,000
ศึกแห่งศักดิ์ศรีนะฮะ
I get you on my radar, it's a beauty. A little dot on the screen and it hits me. I will never let you out of sight. That's my mission. That's my mission tonight. I got something you really can't handle. A little charge in your heart ready to dismantle. I will never let you out of sight. That's my mission. That's my mission tonight.
Do you know what it means that we're the same kind? The desire you feel isn't the same as mine. I could let you go, but why should I? You're my mission, you're my mission tonight.
เหนื่อย ไม่ไหว พันเยอะวันนี้ ตัดไป 2-3 รอบ
แพ้ไม่กี่ตัวเองนะ2 ตัว 3 ตัว
2 ตัวเรา 11 ตัว ที่ 1 13 ที่ 2 13 ที่ 3 12 เราได้ 11 ตัว
ยอม
เหนื่อยร้อนมาก
นะครับช่วงบ่ายนะครับหลังจากแห้วปลารวมมาเมื่อตอนเที่ยงนะครับ
ช่างเอี่ยวไปด้วยเช้า
ช่างเอี่ยวอีกโอ้โหอะไรวะ 2.91
2.91
นะครับเงินแสนหลุดมือไปแล้วก็เงินปลารวมก็หลุดมือไปอีกนะครับแต่มีข่าวดีนะครับสำหรับอารมณ์ข้อหมูย่างนะครับตอนนี้มียังนำรางวัลในนิว
ลงขันปลาอึ่ง
ลงขันปลาอึ่งทำไมเขาเรียกปลาอึ่งอ่ะ
ก็
เป็นภาษาเรียกเขาเหรอหรือไง
เขาเรียกกันก็คือรวมๆกันรวมๆขันกัน
อ๋อลงขัน
เล่นอึ่งไข่
นะครับตกคันละประมาณ 6,000 กว่าบาทก็คือมีคนลงเล่นตอนนี้เงินรางวัลน่าจะประมาณแสนกว่า
170,000ประมาณ 170,000
ยังไม่รู้ว่า
170,000 170,000นะ
160,000 170,000ประมาณนี้ติดอยู่รางวัลเดียวตอนนี้
รอบละมี3 รอบ
มี3 รอบนะครับแล้วตอนนี้ไอ้รอบแรกอันนี้รอบแรกใช่ไหม
รอบ2นี่รอบ2
อันนี้รอบ2แล้ว
รอบเช้าโดนกินไปแล้ว
เหลือรางวัลอีก10เหลือเวลาอีก17 นาทีคุณผู้ชม
ประมาณ17 นาที
ไงเอาใจช่วยลงข้อหมูย่างก่อนให้ติดสัก1ช่องติดสัก1รางวัลนะแล้วก็เราก็ลากกันต่อไปเลยถึงในเรื่องของปลาหลัก
แสน 500,000
500,000ว่ามีเวลาถึง5 โมงเย็น
5 โมงเย็น
5 โมงเย็นก็
เดี๋ยวๆ10
อีกประมาณ2 ชั่วโมงนิด
กว่านาทีใกล้จะหมด
ไปเดี๋ยวเราไปลุ้นกันก่อนลุ้นกันต่อ
ขอให้มันอยู่นะขอให้มันอยู่นะ ขอให้มันอยู่
เอาไป
ขวายใกล้ขวายใกล้
เฮ้ยไอ้เหี้ยซ้ายนะครับซ้ายนะ สู้เหรอ
เดี๋ยวผมพี่
ซ้ายนะครับซ้ายนะ
สายใกล้สายใกล้พี่สายใกล้นะ
หลักหน่วยเป็น2นะฮะ ตัวที่2นะฮะ
ซ้ายนะครับซ้ายนะ
สายใกล้สายใกล้ตัวพี่สายใกล้ตัวพี่สายใกล้ตัวนะ
ไว้เลยมาก่อน
นะไอ้เหี้ยมึงนั่งเฉยไอ้คุยเอ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นึกว่าพี่หนี
นึกว่าพี่หนีพี่โหลง
สายใกล้นะพี่สายใกล้ตัวนะ
หลุดแล้วจะวนกลับไปอีกทำไมเรา
ครับ ไป เฮ้ยกูวะ ตัวนี้33ครับ
วันนี้ลุ้นปลา3โล3
ไปเว้ย
ก้า3โล3วันนี้มาลุ้นกันเหลือเวลาอีก7 นาที
ครับหมายเลขคันเบ็ดครับพี่
43ครับ
43
ตัวต่อไปนะครับหมายเลข 43 ทีมงานหลวงพ่อหมูย่างมีอึ่งไข่สาย 500 และปลาน็อก รอน้ำหนัก
3โอ้โห
3 2 4ไม่ทันปลาโอซาก้านะครับปลาโอซาก้ารับได้ที่ 3.2
2 กิกเนี่ยปลาโอซาก้า ปลา324ตัวนี้
ปลาอึ่งครับ ปลาอึ่งทำไมต้องปลาอึ่งวะกูไม่เข้าใจ
เดี๋ยวเล่าให้ฟังวันหลัง
นะครับหลวงพ่อหมูย่างกินปลาอึ่งมาแล้วนะครับแล้วก็
เท่าไหร่วะไอ้บอย
140,000 120,000 140,000
ประมาณ140,000
ประมาณ140,000
140,000นี่หายโกรธหายโกรธแล้ว
หายโกรธ
หายโกรธนะครับแล้วก็เดี๋ยวได้ติดรางวัลอะไรอีกสักช่องหนึ่งก็น่าจะดีนะครับเดี๋ยวติดตามต่อ ไปครับเดี๋ยว
ให้รับเลยเหรอ
พา
ครับเห็นตอนอื่นรอบแรกก็เห็น
ทีมหลวงพ่อหมูย่างนะครับ ไปรับรางวัลปลาอึ่งนะครับปลาอึ่งก็คือปลาลงขันนั่นเองนะครับ ก็น่าจะ130,000หรือ140,000เดี๋ยวเราไปดูจำนวนเงินกันว่าประมาณเท่าไหร่ มา
อ๋อได้
76ทีมงานพาบ้านสวน
ปลาลงขันรอบที่2ประมาณแสนเท่าไหร่พี่
ถึงสาย 2,000 วันนี้169,000สายพันก็ต้องมี150,000ไปปลายเลยแหละ
150,000เลยเหรอ
150,000ไปปลายเพราะว่าสาย 2,000
เขาหักอยู่แล้วปีแล้วเขาหัก
เรียบร้อย กดมาแดกก่อนแสนฝ่า
แสนฝ่า
สบายแล้วตกปลาสบายแล้ว ตกปลาสนุกลุกนั่งสบาย
ไม่หมดเวลากดมาแล้ว140,000 130,000กว่า
ไอ้บอยนะเอาไปจ่ายค่ากะหรี่ด้วยเมื่อคืนติดเอาไว้อะ
ใช่เหรอที่หายไปตอนตี 3นะ
ไปติดกะหรี่ติดตังเขาด้วย
โอ้โหเฮี้ยจริง
กะหรี่ยังเลี้ยวอีกเนี่ย
สบายแล้ว
สบายแล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนเย็นว่าจะติดอีกหรือเปล่านะ
ถ่ายรูปให้กูหน่อยดิ
เท่ว่ะไอ้เหี้ยตัวคืบนึงอะ ทีโทษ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 ที รอมันยังไม่ตายครับตัวร้อยนะ กูอยากตกยังไงลืมลงทะเบียนช่างป่าเขา เดี๋ยวพี่ไปเลยพี่รถคันให้ผมหน่อยที่เบ็ดครับ
ซ้ายนะครับซ้ายนะครับซ้ายตัวซ้ายตัวซ้ายตัว ซ้ายตัวนะครับซ้ายตัวซ้ายตัวซ้ายตัว ขวานะครับมันหนัก
พี่ขวาตัวนะขวานะ
ยาวเลยครับยาวเลยครับ
ขวานะโทษนะพี่
เอาขวา
หนัก แหมเหี้ยจะกระโดดต่ออย่างเดียวเลยเย็ดเป็ด เอานี่มา ห่วงบ้าอีกเนี่ย
บรรยากาศกลับมาตื่นเต้นอีกครั้งนึงนะครับในช่วงครึ่งชั่วโมงสุดท้ายนะครับ ในบ่อศรีชาพันธุ์นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าจะมีใคร เตะใครลงหรือเปล่านะครับเพราะว่าตอนนี้มี คนช่างได้ 2.90 ครับปลาหลักเต็มเข็มเลยนะครับรางวัล 500,000 มีแล้วน่าจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับเดี๋ยวมารอดูกันว่าฝั่งนี้หรือว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่นะครับที่มีการเตะเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับในช่วง ประมาณ15 นาทีสุดท้ายนะครับ ไปติดตามกันต่อ
ต้องผ่านนะต้องผ่านนะจ๊ะต้องผ่านโอซาก้าซ้ายขวานะจ๊ะ
หลบทางหน่อยหลบทางหน่อย
เดี๋ยว
ขอทางเลยนะ บอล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  บอลบอลบอล
โยงฟิชชิ่งหมายเลข56โยงฟิชชิ่งหมายเลข56
ปลาใหญ่ครับ
บางๆไปหน่อยนึงครับ
บางไป
ใช่แต่ว่าน่าจะมีช่อง
น่าจะติด
82 83 ก็น่าจะได้ตังค์
ก็คือได้ลุ้นได้ตังค์แล้ว
ได้ตังค์ครับ
เอาตังค์แล้วก่อน
เอาตังค์ก่อนตอนนี้ ค่าสมัครแพง
ถูกต้องบัตรถูกต้องนะ
ตัวสุดท้าย
เล็กสอง รอแป๊บนึง ตัวสุดท้ายรอแป๊บนะ ผู้นำอยู่ตรงนั้นนะครับผู้นำอยู่ตรงนั้นนะ
ขอได้ไหม
หมายเลขอะไร
ขอได้ไหม
40โอ้นะฮะ40นะฮะตัวสุดท้ายนะฮะ คอหมูย่างผู้นำรอดูอยู่ฮะลูกนี้สุดท้ายช่างเลย
ท่วมเลยเฮ้ยเดี๋ยวมีเขาถามว่าอึ่งไข่เนี่ยมันคืออะไรอธิบายให้เขาฟังหน่อยเขาไม่รู้
อึ่งไข่ก็คือเหมือนลงขันนอกรอบครับผมฮะมันมีสาย100 200 300 500 1,000เนี่ยแล้วอยู่ที่จำนวนคนจะลงกี่คันนะ
เราจะลงกี่ช่องก็ได้
มีรางวัลเดียว
ก็คือถ้ากูจะลง100กูก็ลง100เดียว
100เดียวได้
อ๋อแต่คือเรา
ไม่ลงก็ได้
ที่เราได้มาเนี่ยคือเรา
ลงหมดเลยยกเว้นสาย 2,000 สายเดียวที่
ใช่ยกเว้นสาย 2,000 สายเดียวมีถึง 5,000 อยู่ที่คนจะลงหรือไม่ลง
อย่างนี้ถ้าเราลงหมดเลยก็เยอะนี้
ก็150,000วันนี้
เกิน
150,000 20,000
ก็สาย 5,000อีกไงสาย 5,000 มี4คัน
มีเหรอเคยเล่นเหรอ
4คัน
เนี่ยวันนี้ติดรางวัลเท่าไหร่130,000
ก็ประมาณนี้นะครับก็คือเป็นอึ่งไข่นอกรอบไม่เกี่ยวกับรางวัลที่เขาจัด
เหมือนประมาณลงขัน
ลงขันตกรอบนอก
โหผมพูดเลยนะว่าสายอีสานเล่นกันแรงมากนะ
แรง
เฮียรอบหนึ่งแสนกว่า
แสนเป็นแสน
ถ้ากรุงเทพก็ประมาณ 5-6 หมื่น 70,000 ประมาณนี้
เอาเฮียมาดิ
นะครับก็ถือว่ารอดตายไปสำหรับทริปนี้ที่บ่อศรีชาพันธุ์
เราป้องกันแชมป์ไม่ได้แต่ว่า
มันใช้ไม่ได้ช่างปลาเกินกิ๊ก
ช่างปลาเกินกิ๊กไปตัวนึง291
ผิดที่ใคร
เลยผิดที่กูเลย
ผิดที่ใครพูดดิ
ผิดที่จุ่มไม่เป๊ะไงสัตว์ถ้ากูจุ่มเป๊ะได้เฮีย
มันโถ
เรามือสกปรก
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด
ประมาณนี้นะครับสำหรับพวกเราหลงคอหมูย่างนะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับผลิตภัณฑ์สายเอ็นไทฟิน
มีทุกขนาด
เดี๋ยวมาให้ดู
วันนี้ไม่ขาดเลยวันนี้
แป๊บนึงเดี๋ยวขายของก่อนเพิ่มขายของโคตรเก่งเลยคนนี้
สิ้นปีป้องกันแชมป์แมตช์ล้าน
มีร้าน
เดือนธันวาวันที่18
นี่นะสายเอ็นที่เราใช้กันนะครับนะ15 ปอนด์หมดโรงงานแล้ว12 ปอนด์ดีมากครับผม12 ปอนด์20 ปอนด์เหนียว15หมด ขาย12
ขาย12 15หมดต้องมาขาย
15หมดขาย12กัน10 12กับ20จะหมดแล้วนะต้องรีบสั่งนะครับนะนี่ขายประมาณ1,000กว่าม้วนแล้วนะแต่ยอดแจกประมาณ10,000กว่าม้วน
ยังไงฝากด้วยนะครับกับผลงานพวกเรานะครับหลงคอหมูย่าง X Fishing วันนี้ก็ไม่แห้ว
ไม่แห้ว
ไม่แห้วรอดตายหายโกรธนะครับ แล้วก็เดี๋ยวทริปหน้า คุณดูน่าจะชอบเลยปลาแข่งนะชอบบรรยากาศ
เดี๋ยวดูก่อนถ้าเกิดยอดวิวเยอะเดี๋ยวถ่ายอีก
ถ้าใครชอบก็กด subscribe กดแชร์ด้วยครับสินค้านะครับทุกอย่างเลยอยู่ในเพจ FIN FROG Thailand นะครับใครมีผลงานในส่วนรวมปลาช่อนก็ลงไว้ในกลุ่ม FIN FROG ใครมีผลงานในส่วนของหน้าดินก็ลงไว้ในกลุ่มรวมพลคนชอบเยอะคลิปหน้า
จะไปที่ไหน เดี๋ยวติดตามตอนต่อไป
นี่
อีกหน่อยกูไม่ต้องมาแล้วไอ้สัส
ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับโรตีจาก
FC นะครับ
เห็นบล็อกใช้ไม่ได้นะเฮ้ยถ่ายรูปเฮ้ยมึงตัดกล้องเลยตัดกล้องเลยคนแก่เบอร์ยาวมาเดินมา